ศิลปะอันนี้นะครับ ก็มีชื่อว่า วงแหวนแห่งเสรีภาพครับ ก็ ทางด้านขวานะครับ ก็จะมี วงแหวนครับ แล้วก็ ผู้สร้างภาพนี้นะครับ ก็ก็สื่อว่าอยากจะให้ ให้ แก่นแท้ของความเป็นมนุษย์นะครับ ได้รับการ ยอมรับมากขึ้นนะครับ ก็ ก็จะมีในรูปก็มีรูป หน้าคนนะครับ ที่ ไม่มีดวงตานะครับ กับหูนะครับ ไม่มีตากับหู ก็จะก็จะมีจมูกกับปากครับ โทนสีก็มี พายุสีม่วงๆครับ มี เมฆสีฟ้านะครับ แล้วก็มี ดวงจันทร์หน้าเป็นดาวอะไรเงี้ย แล้วก็มีวงแหวนนะครับ ก็ถ้าตีความผิดไปจาก คนสร้างวาดก็ขออภัยนะครับ ก็ชื่อภาพนะครับ วงแหวนแห่งเสรีภาพนะครับ เป็นภาพที่ ผู้สร้างนะครับ บอกว่า คนในสังคมนะครับ มีมุมมองด้านลบต่อกลุ่ม LGBT นะครับ ก็ภาพ ผู้คนนะครับ ก็จะไม่มี ดวงตานะครับ แล้วก็ไม่มีหูนะครับ